มาฝากด้วยฝากด้วย
เอาได้ดิ ไปเลย
อุ้ยอุ้ยบัน เอาชิบหายเก็บบันออกโอเคโอเคโอเค ชิบหายมีอาวุธคนละชิ้นไอ้สัตว์
ผมมีปืนไฟ โอ้ Jade ยังกำ
โอ้ยเจ็ดก็เหี้ยเหมือนกันหมดเลย
รอดวะรอดนะ สวย หาแล้วไม่เจอ เหนื่อยเล่นซ่อนแอบ เริ่มตั้งแต่11 โมงหูอย่างโหดครับ เล่นซ่อนแอบใช่ครับ
ไอ้ top 3ไว้ไงก็ top 3อันนั้นซัดกันแล้วซัดกันแล้ว
งานเยอะไงอย่างเงี้ยแหละ
เอาพวกกันดีกว่า
เดี๋ยวรอมันสู้เนี่ยแล้วค่อยไปตะลุมบอลกันน่ะ เฮ้ยมันชุบใครมาคนหนึ่งมะเป็น9 คนละ
มามีกระบี่มันมีเมื่อกี้ผมให้กระบี่มาไปใช่ปะ
ใช่ใช่
ผมขอได้ปะกระบี่อ่ะ เพราะ
แป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่า
มันมาทางนี้
เพิ่งโยนเลยข้างหน้า
โอเค
เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวมันเอาเงาคู่ม่วงไป กระบี่ผมเล่นการตีทากา
อันนี้
เดี๋ยวเพิ่ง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 
จิมันกว่า
อ่ะได้หยิบ
โอเค
ไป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 สวยสวยสวยเฮียเทรดของโคตรสวยสักพักแม่งโผล่มาข้างหลังไอ้สัตว์
กลับโดนคู่
โอ้โหวงใหม่
โอเคโอเค
อะไรเราไปพร้อมวงไปพร้อมวง
ได้
เดินตามวงเดินตามวงเนี่ย
อยู่
เฮียกลัวจัดเมื่อกี้ขนลุกเลยอ่ะเฮียตอนแม่งโดดลงมาที่ผมเห็นนะ
ผมไม่ใช่สไปเดอร์แมนอยู่บนผนังบ้าน
airdrop ใหม่กำลังจะเกิด
ชิบหายแล้วต้องวงมาแล้วอ่ะ ไอ้จุ่ม
ก็ต้องรีบไปแล้วมั้งเออ
จุ่มจุ่มเยอะ
ไป เลยวิ่งยาวๆเลย ตัวมันอยู่ข้างหลังมึงอะแต่ว่าวิ่งยาวๆเลย
วิ่งวิ่งวิ่งวนวิ่งวนได้วิ่งวนได้เพื่อนตามวงตามวง วงช้าวงช้า
เข้าวงตรงนี้
วิ่งเฮีย
airdrop เกิดละ
เข้าวงใกล้สุดนั้นนี่บินเสร็จแล้วมันอยู่บนเขาบินอย่าขึ้นไปบินอ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางผม
มาละ ข้างหน้า
อยู่บนเขา
เห็นแล้วแล้วผมหลบต้นไม้ผมหลบต้นไม้
หัวแดงแป๊ดเลย
ไม่มีที่ซ่อนเลย
บักซัด ไม่มีจริงไม่มีจริง
นี่
ไม่มีทางนี้
หายแล้วเพื่อน
ได้เลย
ตรงนี้ไม่อยู่ในวงฮัลโหล
ดูเชิงอ่ะดูเชิงก่อน
เก็บอาวุธอีกชิ้นนะเผื่อไว้เฮีย ไปละ มาดิเปิดตัวเปิดใจแล้วเฮียมาดิมึงมาแจกมาแจกเฮ้ยมาสู้กันมาสู้กันแล้วมาสู้กันแล้วเราแอบแล้วแอบแล้วแอบแอบ แอบข้างนี้เลยแอบข้างนี้เลย
เดี๋ยว
สีสีนั่งรอสีนั่งรอ
ดีนะ
มันสู้กันเลยมันสู้กันไปเลยมันสู้กันไปเลย มองกูไม่เห็นหรอกไอ้สัตว์
ไอ้นี่จอมยุทธแน่นะ
เกมเป็นซ่อนแอบมาเนี่ย
เออ เราวงบีบวงสุดท้ายไปเลยอุ้ยเฮีย
ไอ้บินหน้าเข้าไปแจมว่ะพูดถึง รอให้เลือดมันน้อยๆกันแล้วกัน
เออได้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 
ผมมีปืนไฟอะผมเข้าไปแจมได้
เดี๋ยวผมอันติเข้าไปเลย
เฮ้ยแจมยากแจมยากมันมีตัวทรายอยู่อะดิ
ใช่หรอมีเทมูสด้วยหรอ
ใช่ป่ะเทมพุทอะเมื่อกี้มันเห็นทรายรอบๆอยู่อะ
บินไม่อาวุธยิงไก่ปะ
มีโอ้โหมีปืนไอ้กำกำอ่ะที่มันกดค้างแล้วมันจะจึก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 แล้วยิงอ่ะ
นั่นน่ะฮะกาลาน่ะกาลาเททรายน่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากู เฮ้ยมันเก็บได้ปะ
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยเพื่อนเก็บเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เก็บดีแล้วแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ย
ได้แล้วอะไรไม่รู้
เฮ้ย
ได้แล้ว
ไปแล้ว
เลยถอยเลยมันตีกันอยู่
มึงใครเนี่ยฮะ
มันโดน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 
ตีฆ่าเลย
เออตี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 
เทมพุทไงครับบอกแล้ว
เฮ้ยตัวไฟ
กูไม่ยอมตาย
ไปช่วยไปช่วยช่วยมันช่วยมัน
กูไม่ยอมตายเผา โอ้โหโอ้โห กูไม่ยอมตาย
โอ้โหนี่แหละ
นี่ นี่แอบฮิว
ตายตาย
ตายตายตรงนึงตายตรงนึง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว หลบไม่ได้หลบเรียบร้อย
ไม่รอด
มานฝากด้วยฝากด้วย
เอาได้ดิ ไปเลย
อุ้ยอุ้ยบัน
ไม่รอด
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลย
แพรรี่ แพรรี่คู่
นี่ก่อนดูก่อนก่อนดูก่อนก่อนดูก่อนแป๊บนึง
ผมกดรัวๆเลยผมไม่สนแล้วมันก็
ไอ้เหี้ย 3-1 เออสวยจบ
กดแพรรี่รัวๆเลย
เหี้ย เราที่3ไหมเนี่ย ตาไหลเลยสัส
โอ้โหขำเส้นเลือดขึ้นเลย
เมื่อกี้ ผมขึ้นโดน3ตัวไว้ต่องโคตรสวยเลยป่ะ